ฮัลโหลสวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมา create look แบบสาว clean girl นะคะนี่นะติ๋วก็สร้างอัลบั้มเลยนะว่าสาว clean girl เนี่ยเขาแต่งประมาณไหน อันนี้ก็รวมๆมาจากใน Pinterest เป็น inspire ในการ create look ในคลิปนี้นั่นเอง ช่วงนี้เราสังเกตนะคะ ไม่ว่าจะเป็น clean girl makeup clean girl outfit คือมาแรงมากๆ มันจะเป็นลุคแบบ basic piece อะทุกคนที่มันใส่ได้ยาวๆ ใส่ได้ตลอด จะคุมโทนสีครีมสีเบจสีน้ำตาลสีขาวดำกางเกงยีนกางเกง trouser อะไรอย่างเงี้ย มีความแบบเป็น minimalist มันค่อนข้างที่จะ relate กับเสื้อผ้าที่เรามีอยู่ในตู้นะคะ เป็น clean girl outfit ฉบับสาวอวบไซส์ L ถึง XL แบบเรากันแล้วกัน มาเริ่มที่ลุคแรกของเรานะคะ ลุคนี้ก็จะเป็นชุดเซ็ตสีขาว คือเราไป search มาเสื้อแนวเนี้ย คือต้องหามีจริงๆ ชุดเนี้ยมันเป็นจับเซตกันจาก Swanashop ชอบทรงของเสื้อเขาเอามาจับ match กับกางเกงตัวอื่นหรือกระโปรงตัวอื่นอะได้ก็เลยกดมา แล้วก็เอากางเกงเขาไป match กับเสื้อตัวอื่นได้ ซื้อ 2 ชิ้นในราคา 300 กว่าบาท มันคุ้มก็เลยกดขอ match กับรองเท้าคู่นี้นะคะ อันนี้ได้มาจากแอปส้มนะคะ เป็นแบบ mesh shoe เนาะที่ทรงแฟตทรงเตี้ยทรงบัลเล่อย่างเงี้ยเนาะแล้วก็แบบตะข่ายแบบเนี้ยคือมาแรงมากในช่วงนี้เราก็เลยลองกดมา complete look นี้ด้วยกระเป๋าใบนี้กันละกัน
My hands are shaking, stifle my breath.
ลุคถัดมาของเราเราจะใส่เสื้อตัวเดิมแต่ว่าเปลี่ยนเป็นใส่กางเกงยีนค่ะ inspire look มาจากลุคนี้นะคะนี่นะคะ ก็คือจะใส่เข็มขัดเพิ่มความเก๋ให้ลุคมันดูมีอะไร ใส่คู่นี้ของ Mango เป็นแบบ kitten heel แบบนี้นะ คือเห่อะมาก ถ้าใครตาม TikTok หรือว่า IG ของเราจะรู้ว่าเราหยิบคู่นี้มาใส่บ่อยมากๆ แล้วก็จะ match กับกระเป๋าสีดำคุมโทนแบบนี้กระเป๋าจาก Eztra Official นะคะ ซึ่งเอามา match บ่อยมากๆเลยมากใบนี้นะ แล้วก็เหมาะกับลุค clean girl หนึ่งลุคไม่เกิน 3 สีเหมือนเดิมเออน่ารักมาก
Arms, your arms, headed straight down through the night clouds soar as my heart pounds. 10,000 feet, but you're my parachute, baby, know you'll catch me.
ลุคถัดมานะคะก็เป็นลุคที่เราเคยแต่งไปคาเฟ่แล้วก็เป็นลุคที่แบบอ่ะ inspire มาจากลุคนี้นั่นเองนะคะ ก็จะใส่เป็นกางเกงยีนของอาแมตัวเดิมนี่แหละ แล้วก็เปลี่ยนเสื้อเป็นของ Atipashop เสื้อเปิดไหล่รุ่นแคมมี่ top นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนี่นะคะลุคที่ได้ของเราก็จะประมาณนี้นะรองเท้าคือ so cute เข้ากับเสื้อ แล้วก็กระเป๋าเราเลือกเป็นของ Cicelle กางเกงเธอเหมือนเล็บเลยแต่แบบว่าเออน่ารักอะมันเป็นลุคแบบสาว clean girl ใส่อะไรง่ายๆ clean clean basic piece อย่างเงี้ยมันน่ารักมากๆไปแต่งตามมันน่ารัก
You'll be my parachute, baby, know you'll catch me whenever I fall. I fall. It's like my laces untied, got me tripping right into your arms.
ลุคต่อไปที่เราจะแต่งก็คือมันเป็นลุคที่แบบเทรนด์ม มากๆนะแล้วเลื่อน feed ใน Pinterest ก็คือเห็นสาวๆแต่งกันเยอะอยู่นะ ก็คือจะเป็นชุดกางเกงสีขาวแล้วก็เกาะอกสีดำไม่ว่าจะเป็นเกาะอกสีขาวหรือว่าเกาะอกสีดำอะคือ trendy มากๆในช่วงนี้ แล้วก็ใส่เข็มขัดใส่ accessory เข้าไปอย่างเงี้ยก็คือได้ลุคที่แบบดูเป็นสาว clean girl แล้วเราว่ามันแต่งง่ายเหมาะกับอากาศบ้านเราด้วย เราก็เลยชอบมากๆนะคะ กับลุคนี้ไม่ว่าจะเป็นเกาะอกสีขาวหรือว่าสีดำก็คือใส่ได้เลยลุคนี้จะใส่เข็มขัดหรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าทางเรานั้นขอแบบจัดเต็ม เรากำลังลังเลระหว่างรองเท้าทรง Mary Jane คู่นี้กับ Kitten Heel นะคะ ความที่ขากางเกงเรามันยาวมากมันกองก็ขอใส่แบบมีส้นนิดนึงละกัน ใน inspire look เขาจะใช้เป็นกระเป๋าทรงนี้นะเขาใช้เป็นแบบว่าของ Bottega อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เราไม่มีแล้วว่าเราอยาก match กับกระเป๋าใบนี้มากแต่ปรากฏว่า accessory เรามันเป็นสีทองไงทุกคนเราก็เลยขอเปลี่ยนเป็นกระเป๋าใบนี้ เพราะว่ากระเป๋าใบนี้มันเป็น accessory สีทองให้มันเข้ากับเข็มขัดแล้วก็ต่างหูของเรา
Soar is my heart pounds. 10,000 feet between my parachute, baby, know you'll catch me whenever I fall. I know you got me.
ลุคถัดมานะคะเราจะ match กับกางเกงขาสั้นแล้วก็เกาะอกให้เป็นลุคแบบ all white นะ นี่นะคะลุคของเราประมาณนี้เลย ใส่เข็มขัดสีน้ำตาลรองเท้าใส่คู่เดิมค่ะน่ารักลุคนี้คือแบบ clean girl สาว clean girl จริงๆ กางเกงตัวนี้เป็นของซาร่านะคะทุกคนแล้วก็เกาะอกก็อาติภาช็อปค่ะทุกคนเกาะอกสีขาวที่เป็นผ้าสองชั้นมันไม่บางนะทุกคนอันนี้เราใส่แต่จุกอย่างเดียวก็คือไม่เห็น แล้วก็กระเป๋าขอเป็นอันนี้แล้วกันเพื่อให้เข้ากับเข็มขัดพี่น้องคนนี้น่ารักมากก็ประมาณนี้นะคะลุคนี้น่ารักอะ
Pick a movie. I'll pick you up, we'll go eat sushi. Or we'll go downtown. With our best moves, we can boogie. Oh.
ลุคถัดมานะคะเราชอบลุคนี้มากเลยเขาจะใส่เป็นเสื้อไหมพรมลายสีขาวดำแบบนี้นะคะ เป็นลายขวางแล้วก็ใส่เป็นกางเกงขาสั้นสีขาวเข็มขัดสีน้ำตาล จริงๆอ่ะเสื้อตัวนี้มันก็ match กับกางเกงตัวนี้เลยได้นะ แต่เราว่าทรงกางเกงอ่ะเราชอบทรงนี้ เดี๋ยวเราจะลอง match เสื้อนี้กับกางเกงตัวนี้ดูตัดกับเข็มขัดสีน้ำตาลใส่แว่นดำนี่นะลุคที่ได้จะประมาณนี้เลยนะคะ เสื้อตัวนี้เป็นของเมซงนะน่ารักมาก match กับกางเกงตัวไหนก็คือเข้างงมาก เราขอ match เป็นกระเป๋าใบนี้นะคะ เพื่อที่ให้มันเข้ากับเข็มขัดของเราจะขอ match กับรองเท้า Mary Jane สีดำคู่นี้นะว่ามันจะเข้าไหมเฮ้ยเธอพอใส่กับ Mary Jane คู่นี้แล้วมันน่ารักเด้อว่าไม่ได้เฮ้ยเธอลุคนี้ so cute เอาจริง
We both look so fly like sweet apple pie. Yeah, they want a piece of us. My oh my, when we drive on by, they just can't deny it. They wanna be like us.
ลุคนี้จะต้องมีติดตู้ไว้เลยจริงๆนะลุคนี้เราชอบมากแล้วก็ใส่ไปออกอีเวนต์ของเราหรือเอามาแล้วนะเป็นเสื้อ tank top สี ดำแล้วก็ขอบขาวแบบนี้แล้วก็กางเกงขาสั้นสีดำแบบนี้เธอมันเป็นลุคแบบสาว clean girl แบบ basic piece เก๋ๆน่ารักแล้วเราว่าลุคเนี้ยเขาดูเป็นแบบเป็นลุคแนวแบบ old money อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะใส่เข็มขัดสีดำเข้าไปเอาจริงทุกลุคของเราคือมีเข็มขัดทุกลุคเลยอะพิกัดเข็มขัดเส้นสีดำนะคะก็คือของอติภาช็อปเดี๋ยวเราจะแปะพิกัดชุดทุกชุดให้ใต้ description box อีกทีหนึ่งลุคนี้ก็ง่ายๆนะคะกระเป๋าแล้วก็รองเท้า Mango เหมือนเดิมทุกคนพอใส่รองเท้าคู่เนี้ยกับขาสั้นคือสวยมาก
Want a piece of us. My oh my, when we drive on by, they just can't deny it. They wanna be like us. Na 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 na.
ลุคถัดมานะคะเป็นลุคสีดำเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นใส่กระโปรงแล้วก็ inspire เขาจะใส่เป็นเสื้อยืดที่มันค่อนข้างจะพอดีตัวนะแต่ว่าเราจะใส่เป็นเสื้อที่มันเป็นแขนเดียวแบบนี้นะคะเสื้อตัวนี้ก็ของพรมทองนะแล้วก็กระโปรงนะคะเป็นของร้านติ๋วเองที่คิดอยู่ว่าจะทำออกมาขายดีไหม <laughs> นานมากเป็นชาติเป็นปีแล้วก็ยังไม่ได้ทำออกมาขายนะลุคนี้คือสวยคือที่สวยเท่านั้นไม่รับความเห็นต่างสำหรับลุคนี้นะชอบมากลุคนี้นะคะใส่กับแมรี่เจนคู่นี้เลยลุคนี้ก็ถือกระเป๋าใบนี้นะคะเข้าสุดแล้วก็แมรี่เจนเธอสาว clean girl ที่แท้ลุคนี้แบบเลิศ
My hands are shaking, stifle my breath. You look so lovely, it scares me to death.
เราลองเลื่อนๆไปนะคะแล้วเจอเขาใส่เสื้อประมาณนี้กับกางเกงยีนเธอคือมันเลิศอ่ะเดี๋ยวเราจะลองนะคะเธอคือสวยลุคนี้ใส่กับกางเกงยีนสวยเลยตรง ref
You make me wanna stay, take a leap of faith. I know that you're safe, I know that you save me. You'll be my parachute, baby, know you'll catch me whenever I fall. I fall. It's like my laces untied.
มาถึงลุคสุดท้ายและท้ายสุดของเราแล้วค่ะสาว clean girl แบบเราจะพลาด basic look ลุคนี้ได้ยังไงนั่นก็คือเสื้อเชิ้ตลาย stripe สีฟ้าขาวนะคะแล้วก็กางเกงทรง trouser สีขาวเป็นลุคปิดท้ายของลุคสาว clean girl ของเราในวันนี้นั่นเองค่ะนี่นะคะได้มาเป็นลุคนี้นะคะแล้วก็จาก ref ที่เรา save รูปมาเขาจะใส่เป็นเข็มขัดสีน้ำตาลรองเท้าสีน้ำตาลแล้วก็กระเป๋าก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลนะคะเราก็เลยจะใส่เป็นรองเท้าคู่นี้นะคะ
Rush of adrenaline in your kiss. Tethered up together, we could go the distance. Yeah, this atmospheric pressure, something when you pull me in, you make me wanna stay, take a leap of faith. I know that you're safe, I know. You'll be my parachute, baby, know you'll catch me whenever I fall.
จบไปแล้วนะคะสำหรับลุคของสาว clean girl ฉบับสาวอวบของเราก็มีประมาณนี้นะคะเพื่อนๆคนไหนอยากให้เราทำไอเดียการแต่งตัวแบบไหนอีกสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วค่ะ
Is my heart pounds 10,000 feet, but you're my parachute, baby. Know you'll catch me whenever I fall. I know you got me.